สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับผมก็มาไร่มันของผมนะครับวันนี้มาดู ลูกจ้างนะครับลูกน้องนะครับมาดูวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ทำงานได้เรียบร้อยไหมผมก็ แอบซื้อไว้นานแล้วแหละพี่น้องครับแอบซื้อไร่ไว้นานแล้วล่ะแต่ว่า ได้ปลูกก็ไม่ค่อยมาดูแลเท่าไหร่นะครับเห็นช่วงนี้ว่ามันโตแล้วครับให้คนงานนะครับคนงาน มานะครับขุดมันหาตังค์สักหน่อยครับ ไปหาซื้อค่าหัวอาหารให้นกหน่อยหัวอาหารแพงเหลือเกิน นะกระสอบละพันแปดนะครับ ก็เลยวันนี้ก็มีรถนะครับมานะครับมีคนงานอยู่ สองคนนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ นอกเรื่องนิดนึงนะครับไม่ได้ต่อนกนะครับวันนี้มาถ่ายบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศ นะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับเดี๋ยวไป ตรวจงานนะครับทำนั่นไม่เรียบร้อยไหมนี่ดูนี่เอามันขึ้นหมดหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็เดินมาดูครับโอ้โหนี่แหละ ครับอ่ะใกล้เต็มหรือยังครับลุงใกล้เต็มหรือยังครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อ่าลุงบอกว่าใกล้แล้วนะครับผมเนาะมากี่คนวันนี้คนงาน
สองคน
สองคนนะครับผมโอ้ มันเท่าไหร่ตอนนี้ลุงราคา
สองบาทเจ็ดสิบ
สองบาทเจ็ดสิบโอ้นะครับ อ่านะครับใกล้จะเต็มแล้วล่ะ นะครับนะอะไรอีกคนนึงอ่ะเนี่ยว่ามากันสองคน
ผัดกับไฟบัตร
นะ แต่ว่าเอานี่นะครับอีกอีกคนนึงนะครับอีกคนนึงกำลังนั่นอยู่นะครับผม นี่ก็คือเป็นลูกจ้างนะครับเป็นลูกจ้างผมเองนะครับ อ่า ดูครับเอ้าโอ้โหเนี่ยครับโอ้ทำงานอย่างนี้ ทำงานแข็งแรงดีเหลือเกินนะครับผม อ่าโอ้โห นะครับตัวเล็กๆเองนะครับคนงานคนนี้ นะครับผมไม่ได้ตัวโตตัวใหญ่อะไรเลยแต่ว่างัดมันนี่ ขึ้นขึ้นอย่างเดียวขึ้นหัวอย่างเดียวนะครับ อ่า เราไปสัมภาษณ์นะครับว่าการ งัดมันเป็นยังไงเอ้า เสียงทำไมคุ้นๆเนาะทีนี้ใครนี่ เอาไหนเอาเอาโอ้ย
อ้าวโอ้มาจากไหนโอ้ ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับพ่อ้วัด
ย
โอ้ยกูนึกว่าใครนะครับผม
มาเดินมาต่อนกเจอ
ฮะ
เพื่อนบ้านก็เลยลุงเขาบอกว่าช่วยกัดมันหน่อยก็เลยช่วยเขา
โอ้ยยัง
ก็เลย
งัดอย่างนี้เลยเหรอพ่อวัด
เออ งั้นอย่างนี้เลย ไม่มีรถ
โอ้
มีรถ
พอดีมันอ่าดินมันติดฝนใช่ไหมนี่มันเลยแบบ
ใช่ใช่
มันจะเน่า
มันจะเน่า
อืม
ใช้แมคโครจ้างแมคโครมาเลย
เอาเห็นเขาแต่ก่อนเขาเขาใช้เขาเขาใช้รถใช่ไหมพ่อวัด
เอออันนี้ใช้แมคโคร
ในในแมคโคร
นี่แหละแมคโคร ไม่ใช่โลตัสนะเนี่ย
<laughs> เออโอ้ย เออ โอ้งัดอย่างนี้เลย
ดูนี่วิธีวิธีนะครับ
อันนี้แบบเดิมใช่ไหมพ่อวัดอันนี้แบบเดิมเนาะ
ทางภาค ใช่ใช่แบบ เมื่อก่อน
แบบเมื่อก่อนเลยแต่ทุกวันนี้เขาใช้อะไรวะตอนนี้
ใช้รถใช้รถแล้ว
ใช้รถส้มนี่ใช่ไหมรถไถส้มนี่เนาะ
ใช่ ถ้าเราไม่มีก็เอานี้แหละมันทำชีวิตได้ดีกว่ารถอีก
อืม นะครับเอามันก็ดีอยู่แต่ว่ามันจะเหนื่อยเลยสิ
อ่า มันจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก็ธรรมดา
ทำไงทำไงเอาเข้าอย่างนี้
เขาอย่างนี้งัดเออ
งัดขึ้น โอ้อ๋ออันนี้ดิ
ใช่ได้ก็ติดติดต่อทำให้ดูเออ
อืมอันนี้ด้วยอ่ะ
ฮึบ
อ่ะได้ไหมล่ะอันนี้
อ๋อไม่เข้า
ทำไมหลุดอย่างนั้นโอ้ย
มันไม่ติดรูไว้
ต้องใช้แรงหมดแล้วครับ โอ้
แรงจะหมดแล้วครับ
แรงจะหมดแล้วเอาอันนี้หัวใหญ่ด้วย
เอออะไรครับเออ้
อู นะ
สบายครับ
โอ้โห ฮะ
บางทีก็
ค่าจ้างเขาเท่าไหร่นี่ค่าจ้าง
เมียงค่าจ้างยังไม่รู้เลย
ฮะ
ยังไม่ได้เลยเลย ไม่จะได้
โอ้ย โอ้
คนกันเอง
ครับ
ขอข้าวเขากิน
อ่า
สอนก
พอได้ค่าหัวหาร
หัวหัน จะได้เปล่าก็ไม่รู้
โอ้โห โอ้ขึ้นไหมล่ะหัวนี่นะโอ้โหหัวนี้ใหญ่พี่น้องครับ ใหญ่มากครับโอ้โห ถ้าได้อย่างนี้ทุกหัวเป็นไงพ่อบัตร
โอ้ สีปิกอัพเลย
อ่า ดูครับโอ้โห
ดูครับนี่หัวมันครับ
อ่า เท่าคนเลยครับพี่น้องครับดูหัวนี้โอ้โชว์โชว์เอาเอาพอแล้วพอแล้วมันหนักนะผมกลัวงัดไม่ได้
โอ้ยนี่ครับดูโชว์ครับ ดูครับนี่
โอ้โห เออ
ได้ละสี่ตัน โอ้ยไม่ มันเพราะว่ามันไม่สวย ไม่ได้แปดตันนี่แหละ
<laughs> โอ
สร้างดีๆก็ได้แปดตัน
้ นะครับ อ่า อันนี้ไร่ละเท่าไหร่นะเจ้าของหนึ่งครับเจ้าของได้ได้เท่าไหร่ลุง ไร่ละเจ็ดตันนะครับลุงบอกนะครับ
เจ้าของงัดเอาตันนึง
อ่าไม่ขาดเนาะลุงเนาะเจ็ดตันเนาะ อ่าเจ็ดตันนี่คือไม่ขาดแน่นอน มีแต่เลยไปอีกแปดตันเก้าตันเนาะอยู่ที่ว่าการใส่ปุ๋ยนะครับแล้วมันที่ประวัติไปทำเนี่ยได้ไร่ละเท่าไหร่
ครึ่งตัน
<laughs> ได้ไร่ละครึ่งตันนะครับ <laughs> เออได้ไร่ละครึ่งตันโอ้ย เออ เออปุ๋ยก็ไม่ใส่
เจ้าไม่ ปุ๋ยไม่ใส่
ขายก็ราคาสองบาท
เท่ากัน
เจ็ดสิบเหมือนกัน
เท่ากัน
โอ้เออ
คนงานไม่มี ทำเอง
<laughs> นะครับเออเอาทีนี้ยังไงทีนี้หลังจากที่
เสร็จแล้วก็
อันนั้นแล้วก็
ขึ้นอย่างนี้เอ
ขึ้นอย่างนี้โอ
อ
้ นะครับนี่คือวิถีชีวิตนะครับ อ่าคนสู้ชีวิต
จ้างก็มานะครับ ทุกอย่างทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
เพื่อเงินเพื่อเมีย
เพื่อลูกเพื่อเมีย
เพื่อนก
ลุงบอกว่าไงนะลุงเพื่ออะไรนะ
เมียน้อย
เพื่อเมียน้อย เออ
ก็ธรรมดา
เออเมียไหน ฮะ
ธรรมดา
คนหลายบ้านเนาะเออก็ต้องขยันหน่อย
อืม ขยันหน่อย
ขยันทำมาหากินนะครับผม
อืมไปช่างเรา
อืม
ขอให้เขาสบาย
นะครับเดี๋ยวผมลองยกดูหัวนี้ดูนะพี่น้องครับโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับนี่
หมดป่ามีหัวเดียวแหละ
<laughs> หมดป่ามีแค่นี้เหรอ เออนี่ล่ะ เออดูดิครับเนี่ยลุงแกบอกว่าโอ้ยมันจะหัวเดียวได้ไง
ถ้าภาค
นะครับมันต้องเยอะกว่านี้
ถ้าภาค ถ้าภาคกลางจะได้พันมันมาเอานะครับพันหัวใหญ่หัวโตเนี่ย
อ่า ครับ
ติดต่อเลยติดต่อพระบาทเลย
อ่า
มาเอาเอง
โอ้ อันนี้ก็มีน้ำปานะมาให้หรือเปล่าเนาะอันนี้เนาะ
มีอะไรไม่รู้
น้ำปานะมาให้ฉันนะครับ
ครับครับครับเอามาลองดู คอแห้งอยู่พอดี
อืม อ้าวนี่นะครับผมคนหลายบ้าน
อืม
คนหลายบ้านคนหลายครัวอ่า คนหลายเมีย
อืม
ว่างั้น <laughs> อะลูกเต้าเหล่าหลานเยอะอีกนะครับเออเนาะ
พูดไป
เออ
ถ้ามีก็ดี
เออ
ก็อยากหาอยู่
พูดไปแล้วจะได้มางานศพใช่ไหม
จะทำงานศพ จะอยู่ไกลถ้าอยู่ไกล
แต่ว่า อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นนี่
ก็ทุกอย่าง
เรื่องจริงนะครับลุงบอกว่าเรื่องจริงนะครับเอา
ถ้ามาไม่ได้ก็ส่ง
โอ้โหหัวนี่พ่อบัตรขึ้นได้ไหมนี่
ถ้ามาไม่ได้ก็ส่งเงินมาส่งตามเรื่องมาก็ได้
หนึ่งสอง ได้ไหมไหมไหมโอ้โหแข็งแรงมากนะครับผมตัวเล็กๆเอาอย่าเซ <laughs> เอาโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอ่อไปดูวันนี้เอานกมาใส่ด้วยไหมพ่อบัตร กี่ตัว
ตัวเดียวไอ้พวก
เอา <laughs> ไอ้บัวไอ้ตัวมาจากพ่อบัวใช่ไหม
มือเสาร์ถ้าหรือเบิ่งเกียร์
โอ้
ไม่ยินสักคำ
ไม่ได้ยินสักคำ
เออ
โอ้โห
พวกพวกจริง
ใช้ได้เนาะแบบนี้นกนิ่งเงียบดี
แน่นอนนกพวกนี้ต้อง
แน่นอน
นกพวกนี้ใส่คอนนอน
แต่ควรนอนอย่างเดียว
ไม่ต้องเอาลงเลยวันนี้ไม่เอาลงเลยวันนี้ไม่เอาลง
ครับครับ
เอามานอนนี่เลย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่าจะใส่ยังไงนะครับก่อนนอน
นั่นแหละที่มันนอนนอนนอนใส่ตัวนั้นเลยไม่ต้องเอาลง
อืม ครับก็โอ้มาดูครับเครื่อง นะครับ รุ่นใหม่เลยครับผม อ่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่เอ้า จริงๆแล้วมันต้องมีกุญแจนะกุญแจเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับสงสัย เจ้าของรถกลัวหายหรือเปล่าครับนี่เลือกกุญแจรถไปด้วยนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับผมมาที นะครับโอ้ อ่า พ่อบัตรเราไปถึงไหนแล้วเนาะนะครับ เห็นว่าออกรถใหม่แล้วพ่อบัตรนี่
เออเออ
นะครับรถพ่อบัตรนะครับซื้อเครื่องใหม่
รถไม่ลุงออกลุงรถลุงก็แหละแต่ว่าออกด้วยกันแหละ
เขาแถมไอ้กุญแจมาให้ด้วยไหมพ่อบัตร
แถมมา
ฮะ
แถมมาอยู่
เหรอ
ทีนี้
เอาแล้วไปซ่อนไว้ไหน
เอามาติดตัวมาด้วยเพราะว่ากลัวมันหาย
<laughs> พี่น้องครับ โอ้ ผมก็ว่าอยู่ นึกว่าเขาไม่แถมมาให้ครับพี่น้องครับดู
ไม่ได้ถ้าไม่เอาอ่ะ
กลัว กลัวกุญแจรถหาย
บางทีมันบางทีมันบางทีมันลืม
กลัวกุญแจรถหายครับ
บางทีมันลืมนะ
ดูครับเอาโอ้
บางที บาง
เดี๋ยว
เออบางทีสตาร์ทแล้วบางที
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดูหน่อยมันใหญ่เล็กขนาดอันเล็กเลือดใหญ่ดิ กุญแจรถ
บางทีเราสตาร์ทเราเราลืมไง
โอ้
บางทีก็ขี่ไปแล้วมาหาไม่เจอก็เอาใจนี่เลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็นึกว่าเล็กๆเหมือนพวกกุญแจเบนซ์พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มัน รุ่นนี้มันต้องของนี้
อย่างนี้เหรอ
กุญแจรุ่น
แล้วไม่เดี๋ยวไปทำไม
กลัวมันหายไง
กลัวหายครับกลัวรถหาย
กลัวรถหาย
มาดูครับเดี๋ยวครับเอา
นี่แหละ
เออโอ้
เรื่อยๆ
กลัวรถหาย
ไม่มีถ้าไม่มีนี่ก็ไปไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง
เออถ้าไม่มีนี่ก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เลย เดินนั่งดูเลย
เออ เอาผมก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเอ้ากุญแจเอามาคืนแล้วใช่ไหมนี่พ่อบัตร
โอ้ยเเตรียม เอาจะไป เอาเอาคืนแล้วคืนแล้ว
ดูครับนี่ครับ
ลุงจะไปขายแล้ว
เออโอ้ โอ้
ครับอ่าอ่าครับ
โอ้ทุกวันนี้ มีไดสตาร์ทใช่ไหมพ่อบัตร
มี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 ทุกวันมีทุกอย่าง
เอ้าโอ้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ยังไม่ก็เอาออก
เออ ครับโอ้
อืม
นะครับเป็นแบบเหมือนรถเก๋งรถปิกอัพเลยนะครับผม ครับโอ้อ้าวโอเคครับลุงบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ไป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 
เออไปแล้วครับ อ่า โอ้ ผมก็นึกว่าจะหมุนเอาแล้วเอาของเขาไปซ่อนไว้ทำไมล่ะทีนี้
ฮะ
<laughs> กลัวอะไรกลัวเขาขี่หนีเหรอ
กลัวมันหายกลัวเขาขี่หนี
<laughs> กลัวเขาขี่หนีเขาไม่จ่ายเงิน
เออ กลัวเขาไม่จ่ายตังค์
โอ้อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเขาก็เอาไปเลยเดี๋ยวถ้าเขาสตาร์ทมือนะ
ก็เอา เอาก็เอาประกันไว้ก่อนดิ
ฮะ เอากันไว้ก่อนได้ไหม <laughs> โอ
เออ เอาประกันไว้ก่อนจะได้กี่บาทก็ไม่รู้เลยเนี่ย
้ เออ อ่า
อืม
ไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวก็มาแล้ว
โอ้แสดงว่าทุกวันนี้เป็นรถที่
เขาพัฒนาหมดแล้วทุกวันเนี่ย
เป็นไดสตาร์ทหมดแล้วนะครับสมัยก่อนผมเป็นเด็กก็อย่างเงี้ยนะครับเครื่องแบบนี้เครื่องคูโบต้า
ได้แล้ว หมุนหมุนบางทีก็ฟันเออเดี๋ยวก็หมุน
หมุนเอา อ่าบางทีก็หลุด
บางทีก็ฟันเออหลุดจากคางแตก หน้าผากแตกบ้างเออ
<laughs> เออ
ก่อนนะ
โอ้ นะครับอู้ได้เยอะอยู่นะวันเนาะแป๊บนี่นะเอาแค่นี้นะครับ
อืมอืมอืม สองเที่ยวแล้วเช้าเที่ยวหนึ่ง
อ่า ครับครับ อุตส่าห์โอ้ผมก็นึกว่าเอากุญแจมาอย่างดีก็นึกว่ากุญแจในนั่นจริงๆแล้วเอามาซ่อนไว้กลัวเขาขี่หนี
เมื่อเช้าได้เก้าก็เมื่อเช้าได้เก้าเก้าร้อยกว่าโล ว่ารถก่อนคนนี้ขี่หนีบัตรเสียเขาสตาร์ทนู่น
<laughs> สรุปแล้วเขามีไดสตาร์ทนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ทันหรอกนะครับเออ
เนี่ยไปเลยไม่เป็นไรหรอกอยู่เนี่ยก็เมื่อ
<laughs> ในละนกทีนี้นกเขา
นู่นพุ่มนู่น
โอ้เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยพุ่มนี้ใช่ไหมพ่อบัตรโอ้
อืมอืม อ่า วันนี้ไม่เห็นไอ้ไอ้ตัวยังเก่งมากโกโก้โก้ไม่เห็นมาเลยวันนี้
อืมมันจะมีตัวที่คารมดีมีใช่ไหมพ่อบัตรตรงนี้
มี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 มันจะมานอนมันไม่นอนหรอกแต่ว่ามันตอนกลางวันมันจะมา
เข้าพัก
เข้าพักมันจะเรียกอยู่ตรงนี้
โอ้มันจะมาเข้าพักแต่ไม่ใช่พุ่มนอน
อืม
นะครับเป็นพุ่มพักนะครับก็เป็นธรรมดาครับ
ก็ใส่ไอ้
นกเนี่ย
ไอ้พวกอยู่นั่นน่ะว่าไอ้พวกแล้วไป
<laughs> พอตัวของพ่อพัวใช่ไหม
ไอ้พวก
ออกกี่ครั้งแล้วพ่อบัตรเนี่ยนกตัวนี้
เนี่ยครั้งที่สามเลยเนี่ย
ขัน
วันนี้ไม่เห็นสักคำเลยวันนี้แอะสักขาแอะเลย กลัวนกตัวนี้
ใส่พุ่มหรือเปล่า
กลัวนกตัวนี้กลัวเป็นนกตัวเมียว่ะ
ฮะ
กลัวนกตัวเมียนกตัวนี้
ทำไม
ถ้านกพูด
อ่า
โอ้มันต้องเล่นขนาดนี้มันถ้าได้เคยได้มาสัก เคยอยู่กับเขาได้มันกี่ตัวแล้วล่ะ
อ่า
มาอยู่กับเราโอ้ไม่รู้เรื่องเลย ได้เรื่องเลย
อืม
ขันก็บางทีสามวันขันทีครั้งหนึ่ง
<laughs> สามวันขันครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับโอ้ในละเบอร์โทรมีหรือยังนะทีนี้
เออมีมาแล้วมาแล้ว
โอ้
เพราะว่าเอาเครื่องที่อาจารย์ซื้อมาก็ถึงขนาดมันใช้ไม่เป็น ก็ใช้อยู่ให้หลานใช้อยู่
เอา โอ้
เล่นรุ่นใหม่ของเมีย
โอ้
นู่นหน้าจอสุดยอดเลย
โหอันนี้ของเมีย
อืม
เมียคนที่
ที่แรก
คนที่แรก
แรกรับไม่ได้
เออ
คน
เครื่องนั้นล่ะเครื่องเครื่องนั้นอยู่ไหน
คนปัจจุบัน ก็อยู่บ้านก็เล่นอยู่
โอ
เอาเล่นอย่างอื่นเอาเล่นอย่างอื่น
้ แหมเล่นอย่างอื่นนะครับอ่าโอเค
อืมโทรโทรเด็กโทรเด็ก
ขอให้โทรติดพอนะครับผม
โทรเด็กพออันนี้เบอร์นี้
อืม
ก็เอาใครโทรมาเนาะบ้าน
เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่ใช่ไหม
เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่
อืม
ของ พ่อบัตรนะ
อ่าเอาเบอร์เลย
ศูนย์เก้าเก้า สี่สี่ห้า
อืม
แปดศูนย์ศูนย์สอง
สนใจยารากไม้
สนใจยายากไม้มี
<laughs> ยารากไม้ได้ละได้ละเบอร์นะครับดีนะครับ
ขนานแท้ ขนานแท้
เออเบอร์เบอร์พ่อบัตรนะครับเขียนไว้อย่างนี้
เบอร์ใหม่ของดีแท็ก
เออนะครับสนใจ
สนใจตัวว่า
โรคหัวใจโรคเป็นนิ่วอะไรติดต่อได้
ลูกนิ้วโลก มียารากไม้เนี่ยอืม
เออ เออเอา
อืม
เอานกมันจริงๆมันต้องขันแล้วนี่มันทำไม
อืมวันนี้คุณวันพระ
โอ้วันพระ
คุณพระคุณพระวันนี้
วันพระ
อืม
ก็แปลกอยู่นะพ่อบัตรเนาะคือเวลาเราไปใส่วันวันที่เป็นวันพระใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
นกมันจะไม่ค่อยขัน
วันโกน ถ้าได้นก ก็วันโกนได้ขันอยู่แต่แต่ก็วันพระนี่ยิ่งไปเลย
เชิญเลยใช่ไหม
อืมขันก็ไปอย่างนั้นมาก็ไม่สนใจ
อ่า
ถ้าวันธรรมดาก็เหมือนคนธรรมดา
อ่า
คือเขาไม่ได้จำศีลไงเออมันมันจะมีอะไรสักอย่างแหละ
เออ
เออของ สัญชาติของสัตว์
อ่าเนาะ
ถ้าวันพระเนี่ยถ้าวันธรรมดาเนี่ย
บางที บางทีคนที่เป็นแบบพูดง่ายๆว่าคนที่แบบวิกลจริต
เอ อเหมือนเหมือนเหมือนแมนแมนแมน
เสียเส้นอะไรอย่างเงี้ยพอวันพระเป็นไงพ่อบัตร
อืมอืมอืม เอาละมีมีขึ้นเลย
ขึ้นแล้วทีนี้ อ
อืมื
ม
มันจะผิดกันต่างกันอยู่
ครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับเราก็
บางคนก็ วันพระก็ดีบางคนบางพระก็เอาแล้วของขึ้นแล้ว
อ่า
ไม่รู้มันทำไงมันเป็นยังไงรู้
อ่าครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเราไม่อาจจะทราบได้
นั่นแหละ เออ เราไม่รู้ว่ามันจะผลมันยังไง
ครับ แต่ว่าใช่จริงๆครับเวลาวันพระนี่แบบนกไม่ค่อยนั่นเลย
สังเกตอืม
ถ้าได้ถือว่าเก่งนะพันเนาะ
ถ้าได้ตัวนั้นก็สุดยอด
เออ นั่นแหละ
สุดยอดของ ของนกเลย
อ่าครับ
เพราะว่ามันมึนไง
อืม
<laughs> พระก็ไม่สนนะ
นะครับ อ่าก็ถ้าสนใจยารากไม้เนาะ
ก็มี
<laughs> ยารากไม้นะครับ
นางไอ้ต้นนางพญา
กินแล้วอะไรนะ
คึก แข็งนาน
ใช่เหรอกินแล้วล้มไม่รู้โด
ลมไม่รู้โด
<laughs>
ตีน
ตอนนี้กินยาอะไรอยู่ตอนนี้ ฮะ
ยาย ช้าง
ไหนล่ะ สีไหนช้าง
กินยา กินยาช้าง
อ่าโอ้
กินยาช้างโอ้ยโฆษณาเขา
อืม เนี่ย
ไม่เป็นไรก็แบ่งด้วยนะ
<laughs> โอ้รู้จักแบกโฆษณานะครับผม
ถ้าโฆษณาแบ่งด้วยนะ
อืม
มา ไอช่องนี้แหละ
ครับ
อืม
เอาทีนี้ก็ดูครับบริเวณรอบๆอู้เขียวชอุ่มหมดแล้วครับพี่น้องครับนะ ตาม
นกเยอะแถวนี้มีแต่ตัวเด็ดๆนั่นแหละแต่ว่าอย่างว่าแล้วมันรู้จักกันหมดแล้ว
เออ มันไม่เข้า นะครับมันรู้จักนกพระบาทหมดแล้วนะครับ
รู้จักพ่อบัตรหมดแล้วไม่ต้องมาแล้วใครสนใจแถวนี้ไม่ต้องมา
อ่า
เมื่อก่อนก็นาเนี่ยนาก็นาตรงนั้นนา
อ่า ครับ
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นาแล้ว
อ่าเป็นของคนอื่นแล้ว
มันก็เหลือจะมานายังไม่เข้ามา
ถ้าเข้าไปนอนเถียงนาตัวเองก็ถือว่าเป็นบุกรุกแล้วทีนี้
บุกรุกเขาเขาจับคอ ก็นาตัวเองนะแถวนั้น
ครับ
หมดนะ
อ่า
ไปก็ไม่ไปมองอยู่นี่แหละมีอ้อยมีมันอยู่ยังไม่เอาเลย
ครับ สรุปแล้วนกนี่จะใส่ไปเลยไหมนี่
ไม่เอาลงวันนี้พวกก็พวกแล้ววะ
แบบ จัดเลยใช่ไหม
มันตายไปเลย
อืม
ถ้านกต่อจริงๆถ้า มันไม่เป็นอย่างนี้จะอยู่นานถ้าอยู่เขามาอยู่นี่มันต้องขึ้นมันคึก
ครับ อ่า
อันนี้จะอะไรก็เซยจะเทียบอะไรก็เซยไม่มีสนใจ
ครับ ก็คือให้เวลาพักก็ให้เวลาแล้วใช่ไหมพ่อบัตร
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อ่า
อ่าแต่ก็จะเอา ก็จะเอาเอาอยู่
มีอย่างเดียวคือยังไม่ให้ก็คือยังไม่ได้ลงน้ำเท่านั้นเอง
ตัวนี้ยัง
ตัวนี้ยัง
อืมแต่เดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวก็เจอ
เลยบอกบอกแล้ว แต่แค่
พรุ่งนี้ว่างไหมนี่หรือว่าจะต้องมามันอีกพรุ่งนี้
ว่างว่างโอ้วันนี้ก็มาช่วยเขาเขาเห็นผ่านมานี้ก็เลยช่วยเขาเฉยหรอกเพราะว่านกใส่นกตรงนี้
อ๋อ ช่วยเขาเฉยๆอ่า
เออเขาจะกี่บาทก็ไม่รู้เขาละ
อืม
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะรอให้ ดินมันแห้งสักหน่อยแล้วเขารถไถมาเนาะ
เออเขาจะไถเอา
ครับ ก็คือพูดง่ายว่านกตัวนี้คือใส่ไว้ตรงนั้นเลย
ไม่เอาลง
กลับเข้าบ้านเลยทีนี้
กลับเข้าบ้านไป ใจจะใส่เบ็ดต่อแล้ว
เอา
จะมาใส่ที่นี่แหละเออขุดทีเดือนไส้เดือน
ไปขุด ไปขุด ขุดขุดไส้เดือน
อืม
นะครับไปใส่ ตามนาใช่ไหมตัวนี้
ตามนาตามนา
โอ้โหครับ
ก็พอได้ใช้กิน
หน้าแล้งก็
ไม่รู้จะทำไง
ยิงหนูล่าหนู
อืมอืม
หน้าฝนก็หาปลาใส่เบ็ด
หาปลาไม่เคยอยู่บ้านตอนค่ำทุกวัน
ครับถ้าจะเจอตอนเย็นคือ
ไม่เคยอยู่ถ้าไม่ต้องเจอเจออยู่ทุ่งนา
ไม่เจอ เจอทุ่งนาอย่างเดียว
เออถ้าคนแถวนี้รู้จักเขาจะรู้เลยว่าไปอยู่แถวแถวไหนใช่ไหมเขารู้
ครับ
เพราะว่าหากินแถว
อืม
เคยไปที่ไหนเขาเขารู้จัก
อ่า
อ่าเพราะว่าตามสายไง
ครับ
วันนี้ไปทางหนึ่งกลับวันนี้ไปหนึ่งวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
ครับครับเอาแล้วพี่น้องครับก็คงจะไม่ไปดูครับนกก็อยู่นู่นแหละครับ
อืม ถ้าติดต่อก็ตามตัวตัวโทรศัพท์มาแหละ
อ่าเบอร์นี้เนาะอ่า
อืม
ยารากไม้ <laughs> ยากระจายเส้น
ก็อย่างหมายว่า
อ่า
ก็เด็กก็อะไรติดต่อ
โอ้นู่นนะพ่นพ่อพัวบ้านพ่อพัวอยู่นู่นนะเห็นไหมเนาะ
มาพวกแถวนั้นแหละแถวฟ้าสว่างนั่นแหละอืม
ฝนตกอยู่เลยนะ อ่า เปียกแล้วมั้งเนาะพ่อพัวป่านนี้เนาะ
อืมตายแล้วมั้ง
<laughs> โอ้ยอย่าไปว่าอย่างนั้นดิยังไม่ตายหรอก
แล้วเห็นโทรมาบอกเอานกไปเป็นยังไงไม่รู้บอกก็พวกตัวตามหน่อย
โอ้ตัวไปเจ้าอะไรนะเจ้า
ไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะไอ้เด็ดขาดนะ
เอาสรุปให้เด็ดขาดไป
เออเด็ดขาดไป
โอ้โหเป็นไงพ่ออัดวันนั้นรู้สึกห่อเหี่ยวไหมหรือว่ายังไง
ก็ห่อเหี่ยวอยู่ก็คนรู้จักก็ให้แกไปแล้ว
เออ
อืมเอาของแกมาก็ให้แกไปก็เล่นตามธรรมชาติ
เออมันเป็นธรรมดานะ
เดี๋ยวไม่นานแกก็ไปแล้ว อืม
แบ่งกันไปเล่นไป
ไม่นานแกก็ไปแล้วมันต้องกลัวอะไร
<laughs> ไม่ได้เจอเขาไปแล้วโอ้ยอันนี้ก็ไปพูดไอ้แกนะครับ
เออเออ
เอา เอาจะได้แกจะได้อายุยืนเนาะ
รู้จัก เออคิดถึงคิดถึงตลอดแหละจะไปหากันวันไหนก็รู้จะไปกินลาบอยู่
เออแกจะได้อายุยืน อ่า ครับครับเดี๋ยวค่อยไปกินลาบกัน
จะไปกินก้อยอีก
อ่า นี่นะครับประวัติใส่นะครับต้นนี้เลยนะครับ
ฝากพวก
ต้นสะเดาพุ่มหนา
ตัวนี้เคยได้สามตัวแล้ว สามสี่ตัวแล้ว
ตั้งแต่เล่นนกมา
เออ เมื่อก่อนมันเมื่อก่อนมันตัวเล็ก
ตั้งแต่เล่นนกมา
ไม่ใช่เมื่อก่อนมันไม่ใช่ตัวอย่างนี้
โอ้เมื่อก่อนเป็นต้นเล็ก
อืม
มีแต่นกกระปูดเข้า
นกปูดสามตัว
นกกระปูดสามตัว
ได้นกเขา สี่ตัวละช่วงนี้นี่
อ่า อ่า
เป็นตัวหมดแถวด้วยนกเก่งสุดยอดเลยขอจะได้
เออขอให้ได้ ขอให้ได้
อืม
ส่วนมากมันไม่ได้
ไม่ได้
มีแต่เข็ม
มันจะเข็ม มันมันสมุด
เอาละพี่น้องครับก็
มาแถวนี้ขึ้นหมดทุกต้นเลยเมื่อก่อนเนี่ยแถวดูดูนี่
อืมครับครับ
สูง
มีแต่เขาตัดทิ้งเท่านั้นเนาะ
พวกนี้ขึ้นหมดเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าโอ้ปีนอย่างเดียวต้นสูงๆนี่
เออปีนเมื่อก่อนจะปีนปีนเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้นะครับเนาะ
สมัยก่อนไม่ไม่สูงเท่านี้เมื่อก่อนก็เล็ก
อ่า
ขึ้นมาแล้วนี่ไปไม่ได้แล้ว
อ่าครับนุ่นบินอยู่พี่น้องครับนุ่น บินขึ้นนั่นไปแล้ว
มันยังไงอ่ะ
ไปแล้ว
ใจมันรัก
ขึ้นต้นนั้นแล้วครับ อ่ามันมีอยู่แหละนกอ่ะแต่ว่านกต่อเรามันจะเป็นยังไงเท่านั้นแหละ
เออตัวนี้ ก็สรุปพรุ่งนี้เช้าก็รู้
อ่า
จะปูดได้เปียบไม่รู้
โอเคก็จะเข้าบ้านนะครับบ้านเนาะ
แต่แต่วันเอาไปวันแรกได้นกตัวนี้ได้อันนึงคือได้นกกาเหว่า
โอ้ได้กาวเบา
อืม
อืม ก็จะทำเลย
เอาไปไม่รู้นกกาเหว่าตัวนั้นมันเป็นชะตามันขาดยังไง
ในรถจอดไว้ไหนรถชมพู
เอาชมพูอยู่นู่นอยู่
เอาไปจอดไว้ไกลยัง
เพราะว่าไปจอดข้างในเพราะว่าขุดมันแถวนู้นด้วยนะ
โอ้ครับเอาละพี่น้องครับก็ไว้แบบนี้ถือว่ามา แวะเล่นนะครับดูเที่ยวชมธรรมชาตินะครับหลังจากเลิกงานพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่เนาะพ่อวันเนาะ
ครับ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  อืมอืม อืม ครับครับครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่จะไปไหนไม่รู้เออ
เผื่อเผื่อว่างถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกกับแดดออกงี้ก็
เอาว่าเรื่องฝนเนี่ยมันถึงเวลามันมาเอง
อ่า
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
อ่ามันจะมานะครับอ่าก็ประมาณนี้ก็เคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้อาจารย์ใหญ่เราสู้ชีวิตนะครับวันนี้
เออ ครับครับ สู้ชีวิต
อ่าได้ ขุดมันนึกว่า
มันเล่นเอาทุกอย่าง
เออ เอาทุกอย่างนะครับนี่แหละคือชีวิตนะ
อืม เขาจะได้ ได้ไม่ได้ก็ไม่สนใจเรื่องเงินนั่นน่ะเขาจะได้ช่วย
ครับ อ่าครับพอประมาณนี้
อ่าส่วนมากจะไม่ได้แหละมากที่สุดเงินน่ะ
อ่า ครับเขาไม่ให้
เขาไม่ให้บางทีก็ได้ก็เอาไปเงิน
ครับผมเอาประมาณนี้ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่